มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย AIS กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงของ ครึ่งหลังของเดือนมิถุนายน 2565 นะครับ ตั้งแต่ 16 มิถุนายน 2565 ถึง 30 มิถุนายน 2565 นะครับ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน กับแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของ AIS ในระบบเติมเงินหรือ AIS One to Call นะครับ ทั้งการเปิดเบอร์ใหม่ ทั้งการย้ายค่ายเบอร์เดิม หรือว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าเบอร์เดิมอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้นะครับ เรามาว่ากันถึงเรื่องของคนที่เปิดเบอร์ใหม่กันก่อนนะครับ เปิดเบอร์ใหม่นี้รายละเอียดก็คือเปิดเบอร์มาไม่เกิน 7 วันนะครับ ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วก็กดรหัสสมัครไม่ได้นะครับ แล้วก็ซิมที่เปิดใช้งานนั้นจะต้องเป็นซิม ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ซิม True Fly นะครับ เอาที่เจาะจงเลยก็ได้นะครับ ซิมที่สามารถสมัครได้ก็มีซิม Super Social ซิม The Seed The One นะครับ แล้วก็ซิม Seed นะครับที่สมัครได้อันนี้ชัวร์ๆนะครับ สมัครได้เลยคุณผู้ชมไปหาซื้อซิมมานะครับ แล้วก็ดำเนินการลงทะเบียนซิมด้วยตนเองก็ได้นะครับ โหลดแอปของ My AIS เมื่อเราโหลดแอปของ My AIS เสร็จนะครับ เปิดเข้าแอปปุ๊บ แล้วก็ไปที่หัวข้อของการเปิดเบอร์ แล้วก็เปิดเบอร์นะครับ หลังจากนั้นก็สแกน serial ซิม สแกนจากด้านหน้าซองก็ได้หรือด้านหลังซองก็ได้ที่เป็นบัตรซิมเล็กๆนะครับ มันจะมี serial อยู่ ก็สแกน serial ซิมเข้าไป และหลังจากนั้นก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ เมื่อถ่ายรูปบัตรประชาชนเสร็จปุ๊บก็จะให้เราเซลฟี่ใบหน้าของเราที่เป็นเจ้าของบัตรนะครับ เมื่อข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนเรียบร้อยก็ตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ยืนยันการลงทะเบียนซิม ก็สามารถที่จะ เสร็จสิ้นกระบวนการของการลงทะเบียนซิมนะครับ หลังจากนั้นเอาซิมใส่เครื่อง เมื่อเอาซิมใส่เครื่องเสร็จนะครับ เราก็จะต้องกด ปิดข้อมูลมือถือซะก่อนนะครับ ปิดเครือข่ายมือถือซะก่อนนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าปิดเน็ตนะครับ เราต้องปิดซะก่อนเดี๋ยวเวลาเราเติมเงินเข้าไปเดี๋ยวมันจะกินเงินนะครับ เราต้องปิดซะก่อน หลังจากนั้นก็เติมเงินเข้าไปนะครับ 4 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 150 บาทนาน 10 วัน 30 วัน เราก็เติมเข้าไปตัว 30 วัน150 บาทนะครับ หรือถ้าจะเอาตัว 15 เมกะบิต per sec 200 บาทนาน 30 วันแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย เราก็เติมเงินเข้าไป 200 บาท หลังจากนั้นเราก็กดรหัสนะครับ มีรหัสในการกด 4 เมกะบิต per sec 150 บาทนาน 30 วัน แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9120 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ กดรหัสให้หมดทุกตัวนะครับ ตัวเลขรหัสยาวๆเนี่ย กดให้หมดทุกตัว ถ้าเกิดว่าขาดตัวใดตัวหนึ่งไป ไม่สามารถที่จะกดสมัครรหัสได้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่ง 15 เมกะบิต per sec 200 บาทนาน 30 วันแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ กดรหัส ดอกจัน 777 ดอกจัน 9160 ดอกจัน 17010 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ หลังจากนั้นรอรับข้อความยืนยัน เมื่อระบบมันบอกว่าเริ่มใช้เหมาเหมาอะไรเงี้ยนะครับ นั่นคือคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเปิดเน็ตขึ้นมา เปิดข้อมูลมือถือ เปิดเครือข่ายมือถือขึ้นมา เพื่อที่จะดำเนินการ เล่นเน็ตใช้เน็ตได้เลยนะครับ การโทรฟรีก็โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีนะครับ วางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงตลอด 30 วันนะครับ ถ้าเราไม่วางสายมันจะกินเงินนะครับ 15 นาทีแรกโทรฟรี ส่วนนาทีที่ 16 เป็นต้นไปกินเงินนาทีละ 1 บาท หลายๆคนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันตัดสายให้เอง ถ้าเราไม่มีเงินในระบบมันจะตัดสายให้เองอัตโนมัติทุกๆ 15 นาที แต่ถ้าเรามีเงินอยู่ในระบบมันจะกินยาวนะครับ จนกว่าเราจะวางสายหรือจนกว่าเงินจะหมดนะครับ นั่นคือส่วนของการโทรฟรี โทรฟรีแค่ 15 นาทีนะครับ เราต้องวางสายซะก่อนนะครับ บางคนเนี่ยเถียงนะครับ เถียงตาใสเลย เถียงหน้าด้านๆเลย เอาพูดกันตรงๆนะครับ บางคนเถียงหน้าด้านๆเลยว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันตัดสายเองอัตโนมัติ ถึงมีเงินอยู่มันก็ตัดสายอัตโนมัติ มันไม่ตัดครับ มันกินเงินของมึงนะครับ เจอมาหลายคนแล้วเหมือนกันนะครับ เราบอกไปว่าต้องวางสายซะก่อนนะครับ แล้วเขาเถียงลูกค้าเขาเถียงว่ามันตัดสายเองอัตโนมัติ เราก็ย้อนไปว่า ถ้าไม่มีเงินมันตัดสายอัตโนมัติทุก 15 นาที แต่ถ้ามีเงินมันกินเงิน มันกินยาว ก็เถียงเราอีกนะครับ ผลสุดท้ายเงินหาย สมน้ำหน้ามึงไหมล่ะ เราบอกเนี่ยไม่เชื่อนะครับ ว่าโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาที วางสายแล้วโทรใหม่ มันถึงจะเป็นการโทรฟรี แต่ถ้าเกิดว่าโทรยาว 15 นาที เธอโทรเกิน 15 นาทีมันจะกินเงินนาทีละ 1 บาท แต่ถ้าเกิดว่าในระบบไม่มีเงินมันก็ตัดสายอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราต้องวางสายเสียก่อนอย่าให้ถึง 15 นาที เราบอกรายละเอียดไปแบบนี้แหละ เถียงเราหน้าใสๆ เถียงเราหน้าด้านๆ บางคนนะครับ อ่ะทีนี้ต่อมานะครับ ในเรื่องของคนที่เป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิม ย้ายจากเครือข่ายอื่นมาเป็น AIS ในระบบเติมเงินนะครับ คุณผู้ชมก็ถ้าเกิดว่าขึ้นสัญญาณ AIS ปุ๊บ ระบบเติมเงินปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็รีบกดสมัครภายใน 7 วันนะครับ รีบกดสมัครภายใน 7 วัน ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วเดี๋ยวมันก็สมัครไม่ได้นะครับ วันที่สัญญาณขึ้นให้นับวันนั้นคือวันแรกนะครับ สัญญาณขึ้นวันไหนให้นับวันนั้นคือวันแรกนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าสัญญาณขึ้น AIS แล้วหรือยัง ถ้าสัญญาณเดิมดับ ก็ถือว่าสัญญาณ AIS ขึ้นแล้วครับ เครือข่ายเดิมที่เราใช้อยู่มันดับปุ๊บแล้วเราก็เอาซิมของ AIS ใส่เข้าไป เดี๋ยวสัญญาณก็ขึ้นแน่นอนครับ วันนั้นคือนับวันแรกนะครับ เครือข่ายเดิมดับวันไหนก็คือ นั่นคือนับวันแรกของ AIS นะครับย้ายค่ายมาสำเร็จแล้ว แล้วก็รีบกดรหัสภายใน 7 วันนะครับ รหัสตามที่ได้บอกไปเลยเมื่อกี้นะครับ ของ 4 เมกก็ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9120 ดอกจัน 1170 10 สี่เหลี่ยมโทรออก ถ้าเป็น20 15 เมกนะครับ ก็กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9160 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ แล้วก็ส่วนคุณผู้ชมที่เป็น เบอร์เก่านะครับ เก่า 6 เดือนขึ้นไปเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นเก่า 1 ปีขึ้นไปเนี่ย อันเนี้ยสามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ แต่วิธีการสำหรับคนที่เป็นเบอร์เก่าเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องแกล้งย้ายค่ายนะครับแกล้งย้ายค่ายถ้าไม่ได้ก็ค่อยย้ายจริงนะครับรหัสในการแกล้งย้ายค่ายก็คือดอกจัน151ดอกจันเลขบัตรประชาชน13หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับดอกจัน151ดอกจันเลขบัตรประชาชน13หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกเลขบัตรประชาชน13หลักนี้นะครับจะต้องเป็นให้ตรงกันกับที่เราได้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับชื่อข้อมูลต่างๆให้ตรงกันกับที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันทำไม่ได้นะครับเมื่อเราโทรแกล้งย้ายค่ายเสร็จปุ๊บกดรหัสแกล้งย้ายค่ายเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะต้องรอสักประมาณ10ถึง30นาทีบางเครือข่ายอาจจะรอถึงประมาณ60นาทีนะครับแล้วแต่ว่าพนักงานเขาจะติดธุระหรือไม่นะครับรอพนักงานอย่างเดียวครับแล้วพนักงานเขาก็จะโทรกลับมาหาเรานะครับถามว่าทำไมเราถึงอยากจะย้ายค่ายเราก็บอกไปว่าเราต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตตัวนี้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 ราคานี้นี่นี่นี้แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายให้กับเราด้วยนะครับทำให้เราได้หรือไม่ถ้าเขาบอกว่ายินดีนะครับหรือถ้าเราเขาบอกว่าดูแลให้ได้อันนี้คือทำได้นะครับทำได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าทำไม่ได้นะครับต้อง ให้เติมเงินเข้าไปแล้วขอทำรายการใหม่เนี่ยอันนั้นคือทำไม่ได้นะครับแล้วเขาวางสายทิ้งไปเลยอันนี้คือทำไม่ได้ถ้าเขาทำได้เขาจะพูดบอกว่าดูแลให้ได้ทำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วจริงๆแล้วเราต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับคนที่จะเป็นลูกค้าเบอร์เก่าและแกล้งย้ายค่ายเนี่ยเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับ150หรือ200แล้วแต่เราจะเอาโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวไหนแล้วก็กดรหัสย้ายค่ายนะครับเจ้าหน้าที่จะดำเนินการให้กับเราได้ทันทีเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เติมเงินเข้าไปนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะวางสายเราไปก่อนนะครับเราค่อยทำรายการแกล้งย้ายค่ายใหม่หรือเราค่อยโทรกลับไปหาเขาใหม่อะไรเงี้ยมันจะยุ่งยากนะครับเราต้องเติมเงินเข้าไปก่อนครับคนที่เป็นเบอร์เก่าเติมเงินเข้าไปก่อนแล้วก็กดรหัสแกล้งย้ายค่ายนะครับก็สามารถจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยคาดว่าน่าจะอยู่กันไปยาวๆนะครับสมัครกันได้ยาวๆจนกระทั่งถึงสิ้นปี 2565 นี้นะครับคาดการณ์นะครับก็ถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นอะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวก็จะ นำมาฝากทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับต่ออายุอัตโนมัติ6รอบนะครับตกรอบต่อ1ครั้งนะครับคนที่เป็นเบอร์เก่าก็ครบ6รอบแล้วก็แกล้งย้ายค่ายใหม่นะครับ6รอบต่อ1ครั้งถ้าไม่ได้ก็ย้ายค่ายไปค่ายอื่นครับมันมีโปรย้ายค่ายอยู่สำหรับร้านเครือข่ายอื่นนะครับรหัสก็ราคาเน็ตก็ถูกๆแบบนี้แหละนะครับคนที่เป็นเบอร์เก่าต้องการจะได้เน็ตราคาถูกก็ต้องแกล้งย้ายค่ายอย่างเดียวครับนะครับถ้าไม่ได้ก็ย้ายออกไปเลยครับย้ายไป 2-3 วันแล้วค่อยย้ายกลับมาใหม่นะครับถ้าท่านชื่นชอบ AIS อยู่ก็ย้ายออกไปก่อนย้ายไปเครือข่ายไหนก่อนก็ได้ครับ 2-3 วันแล้วค่อยย้ายกลับมาใหม่นะครับก็จะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้แน่นอนนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีตัวที่เป็นเน็ตอย่างเดียวอยู่ด้วยนะครับ8 เมก150 บาทเป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีกดดอกจัน777ดอกจัน9178ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมโทรออกแล้วก็20 เมก200 บาทไม่มีโทรฟรีนะครับเน็ตอย่างเดียวกดดอกจัน777ดอกจัน9179ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วกดเครื่องหมายโทรออกนะครับแต่เทปนี้ก็คือมาว่ากันถึงเรื่องของเน็ตแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ